สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาจะพามาดูมาชมรถคันนี้นะ สวยมากราคาเบาๆนะครับนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา สี่ ประตูยกสูงโรงงานนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นมามาดูมาชมเลยนะครับงามอีหลีคันนี้นะรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงโรงงานเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับคันนี้มาดูทีละส่วนเลย ส่วนหน้าฝากระโปรงเดิมนะ ตัวนี้กระจังหน้าเดิม เป็นโฉม All New นะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเครื่องช่วงล่างดีนะ รถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนี่ไหมงามอีหลีนะครับนี่จอดเทเลอร์อยู่เนี่ยนะ ยกสูงโรงงาน สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ประหยัดน้ำมันนะราคาเบาๆเนี่ย สองแสน กว่าบาทนะครับ สองแสน กว่าบาทได้สภาพนี้สวยมากนะครับ งามอีหลีนี่ไหมเนี่ยใครหาอยู่นะครับรถกระบะ สี่ ประตูนะ ตัวยกสูง โดยเฉพาะตอนนี้นะผมบอกเลยรถ สี่ ประตูขาดตลาดขาดตลาดอย่างมากเลยนะครับเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะมาต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดทีละส่วนนะครับคันนี้สวยสุดๆ เครื่องช่วงล่างดีมาก ประหยัดน้ำมันทนทานคันนี้บอกเลยเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับคันนี้นะอ่าเนี่ยเดี๋ยวพาดูพาชมนะครับ รายละเอียดที่สำคัญสำคัญกันนะแหมรถของเรานะครับ จะให้ดูอย่างนี้นะรายละเอียดนี่เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับอ่ามามาดูกันเลยนะ นี่นะครับ มาดูสภาพภายในนะ นี่ดูภายในเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะ สะอาดสวยงามเลย ดูขอบดูตะเข็บรอยเย็บตะเข็บเส้นได้ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะนี่เบิ้งแหมป้อนงามอีหลีนะครับนี่แหมเนี่ยเบาะผ้านะคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะ แต่ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ ดูเลขไมล์หน่อยนะครับคันนี้ดูไมล์สองแสนสองนะคันนี้ไมล์สองแสนสองนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเบรก เอ บี เอส นะเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนี่ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นี่ปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ สองแสน กว่าบาทนะครับมาดูแผงประตูนะ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะน็อต เนี่ยดูนะน็อตประตูนะครับ ฝั่งขวาน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวเลขตัวอักษรของเดิมคมกริบเลย อยู่เดิมคงสภาพนะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานเนี่ยยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ ดูน็อตเนี่ยน็อตตัวบนตัวล่างน็อตแต่ละตัวไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะ ตัวเลขตัวอักษรอยู่ของเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้สบายใจใช้งานยาวๆผมบอกเลยนะอ่ะโอ้ยมีสายกล้องนะตัวนี้อ่ะไม่เป็นไรนะ แกะให้ดูนะครับ เนี่ยมาดูประตูนะครับ แกะดูเลยนะ ขอบยางขอบประตูเนี่ยดูเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับ อยู่เดิมเลยนะ เนี่ยอยู่สภาพนี้ไม่มีเฉียวไม่มีชนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเก็บสายก่อนอ่ะนี่เข้าไปนะครับคุณอ่ะเบิ้งเอานั่นไหมเนี่ยดูเม็ดอาร์คเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมคมกริบเลยนะ เนี่ยสภาพนี้ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ ให้ดูนะ ให้ดูเม็ดอาร์คเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์เนี่ยมีประตูนะประตูมีกี่บานแกะดูให้ครบทุกบานเลย วิธีดูรถมือสองนะครับเนี่ย สาเหตุเหตุผลนะครับที่ต้องดูเม็ดอาร์คเพราะว่าเราจะได้ดูนะว่าส่วนไหนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะต่อไปมาดูภายในเบาะแถวหลังนะเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานสะอาดสวยงาม ไม่มีขาดไม่มีถลอกเลย ดูขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้นะนี่ไหมป๊าดอยู่เดิมๆเลยนะครับ สวยมากคันนี้บอกเลยนะอ่ะเนี่ยต่อไปมาดูแผงประตู แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ ราคา สองแสน กว่าบาทนะคันนี้นะครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มมากจริงๆนะครับอ่ามาดูเนี่ยประตูโอ้ยเดี๋ยวสายนะครับ <laughs> สายกล้องได้นี่เด้อเออเอาเบิ้งเอาบานี่นั่น เนี่ยดูนะเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากขอบประตูของเดิมคมกริบเลยนี่อยู่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ สบายใจหายห่วงใช้งานยาวๆเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บสายก่อนสายกล้องนะคันนี้มีกล้องหลังให้นะครับนี่คุ้มมากคุ้มมากนะเอองามอิลิคันนี้นะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มมาก สองแสนกว่าบาทได้สี่ประตูตัวยกสูงนะอ่าเดี๋ยวเก็บสายกล้องก่อนนะเออนี่นะครับเราถอดเราลื้อให้ดูอย่างนี้จริงๆนะรถของเรานะครับ ให้เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองเออ อ่าเดี๋ยวใส่ก่อนนี่นะครับขอบยางขอบประตูนะ อ่าเดี๋ยวมาเก็บ เอาเอาปล่อยไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเก็บอ่า <laughs> อ่านะครับนะต่อไปเดี๋ยวให้ดูให้ชมนะรายละเอียดนะครับห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องนะมาดูกันสำคัญนะห้องเครื่องยนต์นะครับรถยนต์ทุกคันเนี่ยห้องเครื่องเป็นหัวใจเลยหัวใจสำคัญของรถยนต์นะครับมาดูเลยนะนี่ ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับได้เครื่อง วี จี เอส นะนี่เครื่อง วี จี เอส Turbo นะครับประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ยผมบอกเลยรถตัวนี้รุ่นนี้นะอะดูสภาพเครื่องยนต์หน่อยนะครับ นี่ดูนะเนี่ยเครื่องแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยนะครับสบายใจเลยเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอนนะอ่ะต่อไปมาดูส่วนหน้านี่เพจนะครับเพจเดิมนะเพจเดิมนี่มีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะรูปดูด้านล่างปลายน็อตเรียบเนียนมือนะครับคานหน้าเดิมนะคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมดูเลยนะหม้อน้ำเดิมนะครับเนี่ยคานหน้าให้ดูนะดูจะมีเม็ดอาร์คนะครับดูเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมคมๆแบบนี้นะครับเนี่ยสบายใจเลยอยู่ของเดิมแน่นอนนะครับอ่าฝั่งขวานะครับดูเลยเม็ดอาร์คเดิมคมกิ๊บทุกเม็ดนะ นะฝั่งขวาจะมีสัญลักษณ์ตัว อาร์ นะครับของเดิมโรงงาน แก้มขวาเดิม ปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะครับ ฝากระโปรงดูเลยเนี่ย ฝากระโปรงฝั่งขวานะ ฝาเดิมนะครับน็อตเดิมฝาเดิมไม่แกะไม่ถอดเลยนะ ฝากระโปรงนะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมเนี่ย ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาสัญลักษณ์นะครับ จะเป็นตัว อาร์ เนี่ยของเดิมโรงงานนะ ดูเลยสภาพนะครับ ดูเม็ดอาร์คลูกศรเนี่ยนะครับ คมๆเลย จะอยู่สภาพนี้นะครับ นี่คือความเดิมของรถนะ สติ๊กเกอร์เดิม ดูขอบตะเข็บฝั่งซ้ายเนี่ย สัญลักษณ์ตัว L ของเดิมโรงงาน ดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับ อยู่เดิมครบเลยคมๆแบบนี้นะ นี่คือชิ้นเดิมนะครับ อ่าดูน็อตเนี่ย ดู เบิ้งได้นี่ไหมนั่นน็อตเดิมฝาเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะน็อตไม่ตีงเลยนะ ดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดคมกิ๊บนะครับเนี่ยอ่าให้ดูแบบนี้เลย ซุ้มซอกเดิม แก้มซ้ายเดิมน็อตเดิมนะครับน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะอ่าต่อไปจะติดเครื่อง ติดเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับรถของเราจะจะให้ดูให้ชมแบบนี้อ่านี่ดูรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองเลย พวกนะป๊อนี่ไหม สตาร์ทตึมครับสตาร์ทตึมฟังเอาปะเนี่ย อ๋อเครื่องแน่นๆเลยนะครับ <coughs> อ่ามามาฟังนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า ได้เครื่อง วี จี เอส นะครับเนี่ยเครื่อง วี จี เอส Turbo ประหยัดน้ำมันทนทาน เครื่องนิ่งๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับอ่าต่อไปนี่มาตรวจสอบนะ ตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยดึงตรงนี้นะแส้นะครับดูเลยเนี่ยเครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับรถพร้อมใช้งานคันนี้นะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนี่ ได้ตัวยกสูงนะครับสี่ประตูกว้างขวางประหยัดน้ำมันทนทานนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า อ่านะครับนะมา ต่อไปมาดูนะครับมาดูส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดรับแสงไว้หน่อยนะกระบะนะครับเนี่ยต้องดูนะรถกระบะเนี่ยต้องดูนะสำคัญนะครับส่องเข้าไปเนี่ยขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะขอบกระบะกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะสบายใจหายห่วงเลยโอ้ตัวนี้นะครับใส่บังโคลนนะอ่าไม่เป็นไรนะเนี่ยบังโคลนให้อย่างดีเลยกันดินกันนะครับกันคราบเปื้อนคราบเลอะนะอ่าอ่ะต่อไปมาดูนะครับมุดดูใต้ท้องเนี่ยมาดูแชสซีนะนี่มุดดูใต้ท้องอย่างนี้นะครับคุณอ่ะดูสภาพช่วงล่างแชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนไม่มีน้ำท่วมอ่าดูเลขแชสซีนี่เนี่ยดูกันอย่างนี้นะเลขแชสซีเดิมคมกิ๊บเลยสบายใจหายห่วงได้นะครับพูดอ่ะ เขาพาเบิงคักอีหลีเด้เบิงคักเบิงแน่เนี่ยนะครับส่วนที่สำคัญสำคัญทุกส่วนทุกซอกทุกมุมนะครับรถของเรานะให้ดูกันอย่างนี้สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้นะครับเป็นสีเทานะสีเทาสีบอลเงินนะอ่ะมาดูส่วนท้ายนะครับเนี่ยฝาท้ายเดิมนะตัวนี้เป็นรุ่นตัว Z นะ Z ซีบ้าได้เครื่อง วี จี เอส Turbo กันชนท้ายสวยกิ๊บเลยนี่กล้องหลังนะตัวนี้กล้องหลังโรงงานนะครับใช้งานได้ปกตินะอ่าอ่าต่อไป นะครับ มาดูนี่ส่วนนี้ เนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์ดูเลยนะครับแม็กไลเนอร์ของศูนย์มาจาก Isuzu นะเนี่ยเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพไม่มีแตกไม่มียุบนะกระบะแม็กไลเนอร์สวยมากนะครับไม่มีการบรรทุกหนักเลย อ่ะต่อไปมาดูขอบกระบะฝั่งขวานะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในอยู่เดิมครบฝาท้ายเดิมนี่นี่นี่นะครับ ให้อยู่เดิมๆแบบนี้นะรถนะครับจะใช้งานแบบสบายใจนะใช้ยาวๆแน่นอนเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะกระบะเนี่ยขอบนอกขอบในเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลยฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับอ่ะต่อไปมาดูพื้นลอนกระบะนะนี่เขาสิง่ายให้เบิ้งคุณนะ นี่พื้นลอนกระบะนะครับล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดดูนะไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะครับพื้นลอนกระบะสวยมากนะนี่นะครับดูกันอย่างนี้รายงานกันอย่างนี้รถของเรานะอ่ามุดดูใต้ท้องด้วยนี่นะครับ ดูเลยพูดอ่ะล้ออะไรมีให้พร้อมนะช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะครับ D-Max All New นะคันนี้สี่ประตูยกสูงโรงงานปี สองพันสิบสอง นะครับราคา สองแสน กว่าบาทนะคันนี้ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะอ่ะต่อไปมาดูเนี่ย นะครับ กระบะต้องดูสองฝั่งนะเนี่ยส่องเข้าไปเลยนะขอบนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมอยู่ครบเลยกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนภายในนะครับฝั่งซ้ายนี่ดูทั้งสองฝั่งดูรอบคัน แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าเบาะภายใน นะภายในเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานไม่มีรอยขาดเลยนะดูขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเนี่ยนะครับอยู่เดิมคงสภาพเลยนะสวยมากคันนี้ สองแสน กว่าบาทคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มด้วยเออ ดูประตูฝั่งซ้ายนะด้านหลังนะดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยเว้ารอยบากเดิมดูเลยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเนี่ยอยู่เดิมคมกิ๊บเลยนะครับไม่มีเฉียวไม่มีชนแน่นอนนะอยู่สภาพนี้อ่าให้ดูอย่างนี้นะครับรถมือสองให้ให้อยู่สภาพคงเดิมให้มากที่สุดเนี่ยนะ รถมือสองนะผมบอกเลยไม่มี ไม่มีคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่ามีการใช้งานมานะอ่ะมาดูนะ แผงประตูซ้ายเนี่ยแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลนะคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับประหยัดน้ำมันทนทานนี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยสวยสุดๆคันนี้นะอ่ะต่อไปมาดูน็อตนี่น็อตประตูซ้ายนะครับตัวบนตัวล่างไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงตัวเลขตัวอักษรอยู่เดิมครบเลยนะเนี่ยดูให้ครบทุกตัวนะน็อตนะครับดูน็อตเลยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะนี่คือความเดิมนะครับน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเนี่ยตัวเลขตัวหนังสือคมๆแบบนี้นะครับ นี่คือ นะสภาพมาจากโรงงานนะครับแน่อยู่เดิมคงสภาพมาจนทุกวันนี้ก็คุ้มนะครับอ่าดูขอบประตูเนี่ยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะเนี่ยอยู่เดิมคงสภาพนะครับเนี่ยรอยเว้ารอยบากแบบนี้นะของโรงงานนะเนี่ยดูเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับคมกิ๊บเลยนี่ไหมป๊อดงามอีหลีคันนี้นะครับสวยมากคันนี้ สองแสนกว่าบาทนะครับอ่าใครได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มมากใช้งานยาวๆใช้จนลูกบวชพุลาคันเนี่ยเอออีหลีนะครับเนี่ยดีแม็กประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ะต่อไปมุดดูใต้ท้องนะ ช่วงล่างแชสซีฝั่งซ้ายเนี่ยเบื้องเอาพุ่นนะแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนแน่นอนนะครับ อ่าหลังคานะภาษีหกเก้านะครับหลังคาเดิมสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับนี่รถสวยพร้อมใช้งานคันนี้ซื้อไปใช้งานได้เลยประหยัดน้ำมันทนทานได้ตัวสี่ประตูตัวยกสูงนะครับ เนี่ยใครหาอยู่นะรถกระบะสี่ประตูนะมาจับจองคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับอ่ะมานะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมกันสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นตัว Z Zebra เครื่อง วี จี เอส Turbo สี่ประตูยกสูงโรงงานปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ